สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายไล่สามสิบเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ และคุณยายเพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ก่อนที่สิไปรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะและรอบนี้คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่ามีเด็กน้อยแลนมาบอกเพิ่นค่ะ ว่ามีคนตายค่ะท่านผู้ชมค่ะ และคุณยายเพิ่นก็มีเลขเด็ดมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังนํค่ะ เป็นเลขสามโตเนาะค่ะ คุ้มเดียวค่ะ และเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ่งกับบ่พลาดสาวนิ่งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกับสาวนิ่งเลยค่ะ และตอนนี้คุณยายเพิ่นก็ได้นั่งถาเพื่อที่สิบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วค่ะ ค่ะ ไปฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณยายไล่
ะ
จ้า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 
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงาน
สวัสดีจ้า
ก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
จ้า
ได้ยินว่าคุณยายฝันแล้วว่าสันเมื่อคืนฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยแม่ก็ฝันน่ะหนึ่งหาศูนย์น่ะลูก
ค่ะ
ไปยังก็หาศูนย์แม่นบ่คนตายหาคน
ค่ะ
อืม
ไปยังสิบ่ไปหาศูนย์ลูก
แม่นโอ้ครับ
ค่ะ
เออ
ครับครับ
มีคนหนึ่งมาบอกแม่ว่าคนตายคนตายหาหาคนเด้อแม่ก็แปลว่าหนึ่งหาศูนย์เขาจะแปลก็แปลที่ลูกแม่ว่าว่าได้ล่ะ
อืม ค่ะ โอ้
หนึ่งหาศูนย์
ค่ะ
เออ
นาะครับเนาะ
เออเอาตัวนี้ลูกเด็ดเด็ดเดียวเดียวสี่ศูนย์หาศูนย์เอาเด็ดเด็ดเดียวเดียว
ค่ะ
แม่เต็มใจเลยลูก
หนึ่งหาศูนย์
ค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะคุณยายเนาะ
คงสุดท้ายลูก
ค่ะ อื
มีศูนย์แท้ลูกถ้าเบิ่ง
ม
หนึ่ง
เด้อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่คะศูนย์
หนึ่งหา
โอ๊ยจะศูนย์น้ำมาหูแล้วแม่ก็บ่ได้พิมพ์ไว้เนาะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหาศูนย์แท้ๆเนาะครับเนาะคุณยาย
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
เพิ่นว่าเพิ่นว่าคนตายหาคนแม่นบ่ครับคุณ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์คุณยายว่าค่ะ
ยาย
คุณยาย
มัน
อืม
ให้
มันเลี้ยงกันเลยลูกมันเลี้ยงกันเลยสี่ศูนย์ห้าศูนย์เนาะเลี้ยงกัน
อืม
อ
ครับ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 
เนาะ คนืสองคนเนาะ
ม
ครับ
ค่ะ
อ่ะลูกสองคนสองห้าศูนย์ลูกหนึ่งห้าศูนย์คนหนึ่งมาบอกแม่ว่าคนตายแล้วหาคน
อืม หาคน
ว่าอ่ะอ่ะเพิ่นก็อธิบายคือหนูวานล่ะอันคุณยายเพิ่นว่าโอ้ยเด็กหน่อยมันสลาดด้วย
อืม ค่ะ
อันอันไอ้ยางลูกแม่ก็ว่าเด็กหน่อยแล้วมาหาแม่เลย
ค่ะ
ครับ
คนตายหาคนเดิมยายสิแปลจังไดเด็กหน่อยผู้หนึ่งได้
โอ
อ่าเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งเนาะครับเนาะ
้
เด็กหน่อยก็หนึ่ง
ครับ
มันว่ามันตายหาคนแม่ก็
อืม
อืม
ตีหนึ่งหาศูนย์
โอ้
โอ
ลูก
ครับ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 
อุ้
้
ยมันกันคิวกันไหนครูบาอาจารย์ลูก
ครับ
เด็กน้อยแล่นมาหาเลยบ่
เนาะ
แลมาแลมา
โอ
เรียนมา
้
มันว่า
เรียนมาแล้วก็มาบอกคุณยายว่าคนตายหาคนเพิ่นว่าบ่
คนตายคนได้ย่ายเห็นไหม
โอ้
อืม
แม่ตีเด็กหน่อยหนึ่งแล้วลูก
แม่นเด็กน้อยต้องเป็นหนึ่งเนาะ
ครับ หน่อยเป็นหนึ่งเนาะครับ
มันมาว่าตายหาคน
ครับ
ตายหาคนแม่ก็ตีว่าหาหนึ่งหาศูนย์ได้ลูก
อืมครับ
ค่ะ
สี่ศูนย์หาศูนย์เอาเลยหนูเอาเลย
เอา
ค่ะ
เอาแม่มตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เลยเนาะ
เอาตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ
เอาเลยลูกเอาเลย
ค่ะ ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณคุณยายไล่หลายๆเด้อค่ะ ที่คุณยายบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
โอ้ย
ครับครับ
มาเว้าความ
บ่แพงหรอกแม่นี่แม่นอนมารับสามหมื่นหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อาจสิถือไผก็ถือหนึ่งเด้อ
โอ้ อืมนอนบ่หลับสามมื้อ
นอนมารับสามคืนน่ะ
งวดก่อนนี่ก็เป็นแนวนี้เนาะครับเนาะคุณยายคุณยายเพิ่นให้เลขมาแล้วนอนบ่หลับ
โอ้ยแม่นอนมารับอีเลย
อืม
ครับบาดนี้เลขออกมาก็เข้าของเพิ่นคักๆตรงๆครับผมรอบนี้คือกันครับผมคุณยาย
แม่ก็บอกคนแล้วมึงเว้นแม่ก็ไปหน้าแม่
ครับ คุณยายรอบนี้เพิ่นก็ให้มาหนึ่งห้าศูนย์หาง
ค่ะ
จ้ะ
เดียวเน้นๆครับผมสามตัวหางเดียวเน้นๆครับผม
อืม
งวดนี้ก็ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะเพราะว่าคุณยายเพิ่นก็ให้มาบ่หลายตัวครับผม
บ่ร้ายหรอกลูกบ่ร้ายหรอก
สามตัวหางเดียวครับผมเน้นๆครับ
เพราะหุ่นอยู่ลูก
ครับ
ค่ะ ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณคุณยายไล่หลายๆเด้อค่ะ คุณยายบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
ครับ
โอ้แม่จะแพงหยังลูกเอ้ยให้
ครับครับ
ค่ะ
ลูกให้ร่ำให้รวยให้ลูกเด้
ค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ
อ แม่แม่แม่ก็บอกตามความฝันแม่แหละ
ค่ะ
แม่ไม่ได้แปลงว่าแปลงว่าได้ลูก
นี่
ครับ
ค่ะ
เออ
นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางของคุณยาย
จ้า
ก็ให้มีโชคมีลาภนำกันสุขูสุคนเนาะค่ะ
ครับ
สามโตคุ้มเดียวค่ะ รอบนี้โค้งสุดท้ายค่ะ
ครับ
คงสุดท้ายแม่ให้เบิดทุกคนได้ลูก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้แม่บนแม่ข้ามมาเบิดแม่ให้ตัวเดียวได้ลูก
ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายไล่สามศูนย์เนาะค่ะ เลขสามโตวค่ะ ที่คุณยายเพิ่นให้มาหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์เป็นเลขที่เพิ่นตีจากความฝันเนาะค่ะ ค่ะและเลขสองโตวค่ะสี่ศูนย์สี่ศูนย์เพิ่นว่าค่ะ งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายไร่สามศูนย์เนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็อย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะ ตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังเพื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณยายไร่ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้สาวนิ่งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ่งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ